สวัสดีค่ะ นางสาวสุภัตรา อันสุขฉุน นิสิตปริญญาโทภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้จะทำผลงานวิจัยเรื่อง การประเมินสมรรถนะของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ ที่ใช้ในการประมาณค่าปริมาณการใช้น้ำของพืชอ้างอิง ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อปรับเทียบหาค่าสัมประสิทธิ์ของแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์สำหรับพื้นที่ภาคกลางประเทศไทยจำนวน 8 แบบจำลอง แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ แบบจำลองที่สร้างบนพื้นฐานของอุณหภูมิ และแบบจำลองที่สร้างบนพื้นฐานของแสงแดดค่ะ ผลการศึกษานะคะพบว่าแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ที่ใช้ข้อมูลแสงแดดในการคำนวณนั้น มีสมรรถนะที่ดีกว่าแบบจำลองที่ใช้ข้อมูลอุณหภูมิในการคำนวณ และเมื่อปรับเทียบหาค่าสัมประสิทธิ์ของแบบจำลองสำหรับภาคกลางประเทศไทยแล้ว ทุกแบบจำลองมีสมรรถนะที่ดีขึ้น แบบจำลองที่ผ่านการปรับเทียบจากการศึกษาครั้งนี้ สามารถนำไปใช้คำนวณรังสีดวงอาทิตย์ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการคำนวณปริมาณการใช้น้ำของพืช และสำหรับวางแผนการส่งน้ำให้แก่พื้นที่การชลประทานในภาคกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ กระบวนการศึกษาที่ได้ยังสามารถนำไปพัฒนาแบบจำลองรังสีดวงอาทิตย์ ในพื้นที่ที่ไม่มีเครื่องมือตรวจวัดในภาคอื่นๆของประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ